สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูฟาร์มเห็ด และผลิตภัณฑ์จากเห็ดและผลิตภัณฑ์สมุนไพร ที่ฟาร์มวังน้ำเขียวฟาร์ม ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ พร้อมกับคณะศึกษาดูงานของเราที่ไปจากมุกดาหารนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเชิญชมได้เลยครับ
ก้อนกันก็อยู่ถึงประมาณ 5:30 นะฮะก็จะได้ก้อนเห็ดอยู่ที่ประมาณ 2,000 ก้อนต่อวันนะครับ อันนี้ โดยใช้เครื่องจักรในการช่วยบรรจุนะครับ จะเรียนเชิญด้านนี้จ้ะ อันนี้ใส่รถเข็นไว้เข้าที่นึ่งครับ อันนี้จะเป็นที่นึ่งก้อนนะ การนึ่งก้อนเราจะนึ่งด้วยระบบไอน้ำนะครับด้วยอุณหภูมิที่ 100 องศาเซลเซียสนะครับโดยจะใช้ เครื่อง boiler ในการให้กำเนิดไอน้ำนะครับเราจะมีหัวจ่ายอยู่2หัวเนาะถ้าเรานึ่งวันนี้เราก็ปิดฝั่งนู้นไว้นะครับเพราะว่าต้องใช้สองหัว นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเราต้องพักก้อนไว้1วันก่อนที่จะย้ายเข้าห้องแอร์นะครับถึงจะสามารถย้ายก้อนเห็ดเข้าไปสู่ ในการกระบวนการเขี่ยเชื้อเห็ดนะครับ หนึ่งก็ใช้ระยะเวลาอยู่ที่8 ชั่วโมง6-8 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ดด้วยเนาะถ้าเห็ดหอมเราต้องนึ่งนานหน่อย อย่างว่าคือการนึ่งก้อนนี่คือเป็นการฆ่าเชื้อนะต้องทำให้ก้อนบริสุทธิ์นะครับเราจึงสามารถเขี่ยเชื้อเห็ดต่างๆลงไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเห็ดที่มีราคาสูงที่สุดครับผม ว่าแพงเนาะขนาดถังยังเซาเขามาก นะครับที่เห็นในห้องกระจกนี่คือห้องสาธิตการเพาะเห็ดถั่งเช่าสีทองนะไม่ใช่ถั่งเช่าที่เป็นประเด็นในทีวีนะฮะ อันนั้นจะเป็นถั่งเช่าแท้นะครับถ้าถั่งเช่าแท้ก็จะตกกิโลหนึ่งประมาณ 2,500,000 บาทต่อ1 กิโลกรัมนะครับอันนั้นจะขึ้นเองตามธรรมชาติและก็จะอยู่แถวเมืองจีนแถวทิเบตเท่านั้นนะฮะ เห็ดถั่งเช่าสีทองนะครับตอนนี้ได้รับ ความนิยมจากผู้บริโภคค่อนข้างสูงหนึ่งทานแล้วช่วยบรรเทาการหอบหืดภูมิแพ้ลดอาการเหนื่อยเหน็บชานะครับเลือดลมไหลเวียนสะดวกท่านหญิงทานแล้วผิวพรรณจะเปล่งปลั่งและอีกอย่างหนึ่งที่เขาดังก็คือ ท่านชายทานแล้วจะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศนะจะกลับมาเป็นพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ทางผู้ชายผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ครับผม ถ้าจะให้ผลดีต้องทานด้วยกันนะฮะ เราจะเพาะเลี้ยงก็ใช้ระยะเวลาเพาะเลี้ยงอยู่ที่
ผัวกับเมียต้องทานด้วยกัน
ครับผมจะได้เศร้ากินตัวเมียดาอยู่บ้าน อยู่นี่กินซุมือนี้ นะ ลูกเหี่ยวเมื่อขึ้นบันดาลมาเลยเนาะ นะครับ เราเพาะเลี้ยงอยู่ที่60วันนะครับแล้วก็ตัดจำหน่ายกิโลละ 20,000 เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวผมจะพาคณะทัวร์ไปชิมชาเห็ดตัวนี้ ฟรีๆมีอยู่2หม้อ40 ลิตรซิมให้หมดเด้อครับเด้อ นะครับ
มันสิว่าอันที่น้ำทาง
ก็ไปฮอดมุกดาหารพอดีเลยพอไง มันจะออกผลตอนแรงนะฮะตอนเย็นไม่ออกนะฮะ ครับผมอ่ะเรียนเชิญด้านนี้ต่อครับ เชื้อแล้วก็บ่มนะครับฟาร์มเราก็ใช้การบ่มห้องแอร์เหมือนกันเพื่อให้เชื้อเห็ดเขาเดินได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องของเห็ดโคนญี่ปุ่นนั่นแหละมีพ่อดอกอะไร โอ้ยตกเก็บเป็นหมดแล้วนะครับ อันนี้เห็ดโคนเห็ดดานามิหรือเห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับ เขามีเห็นลมแหลมอยู่เขาเก็บไปหมดแล้วครับ รีสอร์ทเหมาไปนะฮะ5 โลวังเศร้านี่
โอ้อันนี้แบบทันสมัย
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเห็ดนางรมนะฮะอันนี้ตระกูลเดียวกับนางฟ้าจ้ะ อันนี้นางรมฮังการีนะครับผู้ใดอยากเข้าไปเซลฟี่เข้าไปได้เด้อปอใหญ่
โอ้ยมางามแท้พี่น้อง
อันมากครับ
ได้เห็นคนผู้เลยจริง
อันนี้เห็ดนางรมฮังการีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชิมด้วยนะเข้าไปทอดแซ่บแซ่บ เป็นเห็ดสามรสเห็ดสวรรค์เห็ดแดดเดียวแล้วก็เห็ดสมุนไพร และอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือเห็ดหลินจือ นี่หลินจือมาเบื้องข้างพี่พอได้มีปัญหาเรื่องเบาหวาน ความดันนะครับไขมันหลาย พวกไขมันพอกตับพวกอย่างนี้สินะครับอันนี้หลินเมื่อครบ3 เดือนเราทำการตัดและก็จำหน่ายกิโลละ 2,000 โดยเขาจะไปตัดตากแห้งเนาะเราเอาดอกตัวนี้แหละไปต้มนะครับดื่มนะครับอันนี้คือเห็ดหลินจือ ผู้ลังคนว่าอยู่มุกดาหารก็ไล่หลายได้น้ำขอนบกม่วงไต่นะฮะอันนั้นที่เอาไปทานนะครับ
เออใช่ใช่
เพราะว่ายังไม่ได้รับการวิจัยอาจจะได้ใช้สิทธิชาปนกิจสงเคราะห์นะฮะ อันนี้ท่านได้เขาวิจัยแล้วนะครับว่า
บ้าน บ้าน บ้านเราเรียกว่าเห็ดซีน
อันนี้คือเห็ดหลินจือแดงนะฮะครับผม
เห็ดซีนบ้านเราเรียกว่าเห็ดซีน
เห็ดซีนแม่นครับเห็ดซีน อยู่บ้านผมดอกเขาซ้ำผิด
เออ โอ้อันนี้บลินเจออ้าว
จับได้ครับแข็งกระเลยเลยครับคุณอ่ะ
โอ้ยแม่นอีหลี
ซ้ำไม่เลยผมว่า
มันแข็ง
เออ
บอครับว่าเป็นหยังครับอันนี้ตัวโชว์นะฮะอีกห้องหนึ่งผมเอาไว้ขาย
โอ้ โอ้อันนี้คือเห็ดหินจือเห็ดหินจือ
ปลูกใส่กันนั่นสิแหละครับมันก็บอได้ไก่พันธุ์นี้คุณลองคนว่าทำไมเอาเห็ดหลายชนิดมาอยู่ด้วยกันในโรงเรือนเดียวกัน
สรรพคุณ
มันก็อยู่ เพราะมันอยู่กับเชื้อเนาะเชื้อเห็ดต่างๆออก เชื้อไฟเชื้อมัน ครับผมไปทางผลงานงาม มีสีเอกมาตบานกับเขารัฐบาลว่าโควิดระบาดก็เลยสั่งปล่อยเห็ดออกก็เลยปล่อยเลยครับ อันนี้คือเห็ดนางรมทองนะฮะ ครับอันนี้นางรมทอง
อันนี้เอาไปขายในแมคโครใช่ไหมนี่
ครับสังเกตเลยว่าแม่งคือหลายแต่อยู่นี่เราเป็นฟาร์มออร์แกนิกเนาะเรารับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะครับอย่างมากก็ได้เอาอันแนวอันดักแมงวันนะกาวดักแมงวันมาตบตบให้มันลงกับอันนั้นมันพืชนะครับมาเคาะให้มันลงแค่นั้นเองนะครับ ส่วนสีชมพูน่ะคือเห็ดนางนวลนะครับบ่แม่นเห็ดนวลนางนะ อันนั้นเห็ดนางนวล
อันนี้เห็ดอะไรนะนี่
อันนั้นเห็ดนางรมทองครับ
เห็ดนางรมทอง
เอาไว้ก่อนครับแปรรูปว่าท่านว่าง กาวดักแมงวันเห็นบ่คือเบาเท้าเพิ่นดักแมงเวลาเพิ่นกินน่ะนะ
อ๋อกาวดัก
เงี้ยมันได้ยินมันว่าจะมันก็
สวยเนาะอันนี้สีชมพูสวยจังเลย
มาเคาะเอา
อันนี้เอาไว้กินหรือเอาไว้ประดับนี่
หลายๆเด้มันมากินหาเห็ดครับ
อันนี้เห็ดประดับหรือเห็ดไว้กิน
แป๊บเดียวก็เน่านะครับ
โอ้นางนวลเหรอ
อันนี้เห็ดนางนวลโอ้ยนี่สีนะขนาด
สวยนะสวยไม่กล้ากินหรอกนี่มันสวยเย็นๆใครจะเป็นนายแบบนางแบบเข้าไปเลย
ควบคุมด้วย timer
อันนี้ออกวิดีโอ
อันนั้นมีขาย
สวยสวย
แป้นล็อกไหมน่ะ ของแตงครับอันนี้ตั้งแต่เปิดบ้านมา10 กว่าปีก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ ทนครับ
ครับใช่ใช่เห็นนางรมทอง
แป้นละ3 บาทแป้นล็อกกับล็อกก่อนมันเราต้องล็อกเพราะว่ากระบอกล็อกมันปีนนะ3 ก้อน 4 ก้อนล็อกไปเลยแล้วก็แถวหนึ่งก็อยู่ประมาณ15 ก้อนนะครับ สะดวกต่อการนับน้ำนะ
อันนี้คือฟาร์มเห็ด
เราไปมาเบิ่งเห็ดหัวลิงไปทางพุ่น
ฟาร์มเห็ดเกือบทุกชนิดนะครับอยู่ตรงนี้ เราติดตามชมเลยครับ
เดินแค่นี้นะครับเลยจงไว้ลูกค้าเดี๋ยวมึง นี่ปกติเขาจะสิเอาประมาณนี้เลย เนาะ รีสอร์ทคุณมาสั่งไว้ครับ จ้า อันนี้คือเห็ดหัวลิงนะฮะไม่ใช่เห็ดตะปูบ้านเรานะครับ
โอ้
นี่เห็ดหัวลิง
โอ้อันนี้ก็กินได้เหรอ
เห็ดหัวลิงนี่สรรพคุณทางยานี่ก็จะช่วยบำรุงประสาทสมองสายตาช่วยระบบความจำแก้ไขโรคอัลไซเมอร์
โอ้ตาย
นะครับคันว่าเห็ดหัวลิงอาจจะบอกคุณซื้อ ถ้าท่านใดดูโฆษณาแบรนด์ซุปเห็ดสกัดจะมีเห็ดหัวลิงในนั้นด้วยแต่เขาจะไม่บอกนะเขาจะบอกว่าเห็ดยามาบูชิตาเกะนะฮะ นี่แหละ
มาซื้อบ้านเฮามันไม่มีราคา
ครับคำว่าเห็ดหัวลิงถ้าภาษาราชการภาษาเกษตรก็เรียกว่าเห็ดปุยฝ้าย ต้องว่าเห็ดยามาบูชิตาเกะโอ้มีราคาขึ้นทันทีเลยกิโลละ 2,000 บาท
บ่แม่นเห็ดตะปูบ้านเฮาน่ะบ่ เห็ดตะปูบ้านเฮาบ่แม่นบ่
จ้า
เห็ดตะปูตะปูตะปูดูสิเฮีย
เดี๋ยวผมพาไปซิมซ่าก่อน นั่งลงโดนเป็นพาไปนวดสมองนั่งนะครับพาไปชิมชาเห็ดพาไปชิมเห็ดหอมทุกกิโลละ 1,000 แท่งคนละถ้วย นะครับเห็ดสวรรค์ มาทางพี่เด้อคณะทัวร์จากมุกดาหารครับมาพี่ครับ
ถ่ายรูป
ครับผมก็
ถ่ายรูปศึกษาดูงาน
เอาให้มันเก่งกันนะครับคุณแม่
สุดท้ายแล้วนะครับ คลิปที่เราเสนอมาแล้วในการบรรยายของวิทยากรประจำฟาร์ม ทั้งคณะศึกษาดูงานและท่านที่เข้ามาชมคงจะได้รับความรู้และสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยได้พบ หรือเห็นมาแล้วนะครับ ถึงยังไงแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ คราวหน้าเราจะเสนอคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ